โอเค สวัสดีครับพวกผมนะครับช่อง JJaMeSS อีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้ นะครับพบกับคอนเทนต์นะฮะทำไมถึง ต้องเอารถเทสลานะมาวิ่งสืบ หรือว่าทำไมเทสลาถึงเหมาะกับการวิ่งสืบนะฮะ ผมจะอธิบายคร่าวๆนะแบบเร็วๆเลยก็คือเทสลาเนี่ยเป็นรถไฟฟ้านะทั้ง ชีวิตจริงด้วยแล้วก็ในเกมนะซึ่งในเกมเนี่ยที่มันเหมาะก็เพราะว่า น้ำมัน1ถังเนี่ยที่เขาเติมเนี่ย นะมันจะ ประหยัดมากๆเลยนะประหยัดกว่ารถทั่วไปเนี่ยประมาณ4เท่า คือง่ายว่ารถทั่วไปเนี่ยเวลามาวิ่ง quest เนี่ยเดี๋ยวจะเริ่มเลยนะ รถทั่วไปวิ่ง quest เนี่ยเขาจะวิ่งได้ประมาณ1ชั่วโมงเนี่ยจะราวๆอยู่ที่32ถึง33รอบอะไรประมาณนี้แบบไม่ได้เร่งรอบมากนะ แต่ถ้าเป็นเทสลานะ บอกเลยว่า วิ่งไปเหอะ120รอบ น้ำมันก็ไม่หมดนะครับ คือง่ายว่าได้มากกว่ารถทั่วไปประมาณ4เท่าครับ ก็คือรถเทสลาเนี่ยเติมน้ำมันแค่ถังเดียวเนี่ย จะอยู่ที่ประมาณ4ชั่วโมงนะครับแล้วก็วิ่งได้ประมาณ120รอบนะคร่าวๆนะคร่าวๆทีนี้น้ำมันถังนึงเนี่ย วิ่งได้ เขาเรียกมูลค่าการเติมอ่ะแค่เท่าไหร่เอง 20,000 นะ ซึ่ง อุ้ยรถมันสะบัดมากเลย รถแรงมาก ซึ่งผมต้องบอกงี้ว่า 20,000 เนี่ยก็คือเป็นรถ ตระกูลเดียวกับExotic นะราคาการเติมน้ำมันเนาะซึ่งถูกนะถูกมากเลย แล้วก็เติมครั้งเดียวก็คืออยู่ได้ยาว4ชั่วโมง เทสลาก็จะได้ไม่ต้องแบบ แวะเติมน้ำมันบ่อยๆนะครับเหมาะกับการฟาร์มสืบมากๆนะครับ ซึ่งตอนนี้ราคาในการสมมุติเราเป็นบริบทของ เรารับจ้างวิ่งสืบนะ เราจะ ต่อรอบเนี่ยได้ประมาณ 70,000 นะซึ่งก็ค่อนข้างเยอะนะ 70,000 70,000 ถึง 75,000 ประมาณนี้นะครับเรทปัจจุบันนะเรท M ราคาประมาณ12 บาทนะ 11.8 12 เนี่ย ก็จะได้ประมาณ 70,000 เนาะก็คือคูณไป เฉลี่ยแล้วเนี่ยชั่วโมงหนึ่งก็จะได้ประมาณสัก 34 35 รอบนี่คือยังเก่งเลยนะก็คือรถคันนี้ค่อนข้างวิ่งเร็วด้วยนะครับ ประมาณนั้น ประมาณชั่วโมงละ35 รอบ แล้ว สมมุติเขาถามว่าจะได้เงินเท่าไหร่ถึงจะหลุดทุนอะไรเงี้ยในการแบบเอาเทสลามาฟาร์ม ผมว่าถ้าเกิดคนมีรหัสในรหัสมีเทสลานะยังไงก็คุ้มถ้าเกิดพูดถึงการฟาร์มนะ ชั่วโมงเนี่ยเฉลี่ยแล้วนะ คนที่รับจ้างฟาร์มเนาะคือ 1 ชั่วโมงจะได้ประมาณ 3.5M นะครับ 3.5M ใน 34-35 รอบเนี่ยเนาะคูณกันไป รวมกับของที่เราโยนได้ด้วยนะ รวมของที่เราโยนเนาะแล้วก็รวมกับลูกเต๋าด้วยนะบางคนไม่เปิดบางคนเปิดแล้วแต่นะ แต่เฉลี่ยแล้วประมาณชั่วโมงละ3ถึง 4M อ่ะกว้างๆให้แล้วกัน แต่ 3.5M เนี่ยได้นะผมว่าได้อยู่นะ ซึ่งถ้าเกิดเป็นเทสลาเนี่ย มันเป็นตำนาน มันเป็นคลาสตำนานเนาะเพราะฉะนั้นรถเนี่ยก็จะมีความแรงมากกว่า รถ ข้อมูลรถทั่วไปนะครับ ประมาณหนึ่งเลย คือค่อนข้างโกงเลยนั่นแหละ ด้วยข้อมูลพื้นฐานของรถด้วย แล้วก็ด้วยเซตของรถก็โกงเหมือนกัน นะครับเซตของรถคันนี้เนี่ยจะบวกมากกว่ารถตำนานทั่วไปอีกนะ ก็คือบวกทั้ง boost นาน บวกทั้ง SP บวกทั้ง Max บวกทั้งโหเยอะ สำหรับ Tesla นะ เป็นเซตที่รวม option ดีๆ ของแต่ละตำนานเนี่ย รวมในคันนี้หมดเลย ประมาณนี้ นี่เห็นไหม บวก torque 40 Max SP 20 นะครับ Max 15 Boost O ได้ 22 นะ แล้วก็ บวก torque แล้วก็บวก boost นาน ซึ่งแบบเยอะมาก แล้วก็อีกสาเหตุหนึ่งนะครับ ก็คือ Tesla เนี่ย มันเป็นคลาสตำนาน มันก็เลยจะบวก option รถก็คือบวก SP ยิ่งเรามีหลอด SP เยอะเท่าไหร่เราก็จะมีความได้เปรียบในการ กดใช้ SP นะบริหาร SP ได้ง่ายนะครับ ซึ่ง ID เนี่ยต้องขอบคุณคุณ ในเกมเขาชื่อคุณสุลต่านนะ หรือคุณโจนะ คุณโจเขาให้มาฝากทำคลิปรีวิวหน่อยว่า เอ้ย ทำไมเทสลาถึงเหมาะแก่การ ฟาร์มสืบมากเลย โดยเฉพาะ patch ปัจจุบันนี้ที่แบบ ค่าจ้างสืบเนี่ยราคาดีมากนะครับ ราคาประมาณ 70 ถึง 75K นะ ราคาดีมาก แล้วก็เทสลาเนี่ยเป็นรถที่มี mobility ในการขับขี่ที่ดีมาก ดูนะเห็นไหม ถ้าเกิดเราบริหาร SP ดีๆนะ เราจะ คล่องมากเลยเห็นไหม เราแทบคือจริงๆไม่ต้องกดใบแกงวัวก็ได้นะ เพราะว่ารถมันหนึ่งคือ mobility ดีหลบหลีกในการเฉี่ยวรถได้ดีมากนะครับ แล้วก็เบา นะผมว่ารถมันค่อนข้างเบาแล้วก็แรงด้วยนะ ทีนี้ของเขาเนี่ย เขาได้ทำการ re-op มา พอสมควรเลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารถของ คุณสุลต่านเนี่ย นะเขาได้ ทำไมมันถึงวิ่งแรงขนาดนี้ดูดิ ขนาด boost level 1นะ boost level 1วิ่ง 375 ดูนะ ดูออฟรถนะ ป๊าบครับ โอเค เลส350ครับ boost max 128 max ก็ถือว่ากลางๆนะ ถือว่าถ้าเป็นระดับบวก12นะ น่าจะค่อนไปทางน้อยนิดหนึ่ง แต่ว่า boost overdrive เยอะนะ boost ได้25.2 torque เยอะมาก 288 นะครับ โอ้โห boost power 102.5 boost power โคตรเยอะ น่าจะ re-op แล้วไปลงที่ boost power เยอะมากเลย แล้วก็ลงที่ torque นะ SP 20 ก็กลางๆนะ แต่ว่ารถแบบขับมันมากบอกตรง ทีนี้สาเหตุที่ทำให้รถมาดู ถ้าเกิด รถ boost รถคันนี้นะเลเวล4นะ จะวิ่งได้ถึง 381 เลย เพราะว่าอะไร นี่เขาใส่เครื่อง ท็อปเลยนะ36 36 900ท่อ185นะครับ35 50 100ปุ่มเขียวธรรมดาเนาะเวล145นะครับ แล้วก็ล้อแม่บวก16 โอ้โห แล้วก็ หัวเค้กบวก14นะครับ แล้วก็มีป้ายฟิล์ม TSG 2009 นะฮะ บอกเลยว่าแรงโคตร เกียร์ Max 200 AP9 นะ ประมาณนี้นะ คือ ID เขาตึงมาก นะ แล้วก็รถออฟเถื่อนมาก รถแบบ โอ้โห อัตราเร่งโคตรเยอะเลย ขออนุญาตดูแบบภาพรวมนะ นี่ torque 779 boost power 435 boost power โคตรเยอะ ไม่แปลกที่อัตราเร่งโคตรโคตรเร็วเลยดูนะ ปุ๊บแป๊บเดียวกดนะ375ละ เดี๋ยวผมกดให้เป็น boost level 4ดูนะ ผมกดให้เป็น boost level 4ดูนะเห็นไหม381เฮียโคตรแรง แล้วแรงไม่ว่านะคันนี้นะ บอกเลย ประหยัดน้ำมันด้วย โอ้โห ชน อันนี้ อยู่ในแนวเกาหลีนะก็ขออภัยเรื่องภาษานิดนึงนะ เพราะเราใช้ มันเป็นแนว channel ของเกาหลีที่เรามาฟาร์มกันอยู่นะ แต่ประเด็นคือเต่าไม่มาเลยครับ <laughs> วิ่งไป38รอบแล้วครับ ก็เดี๋ยวคือผมจะมา present แค่เท่านี้นะ ที่จะให้รับรู้ว่าทำไมเทสลาถึงเหมาะกับการฟาร์มในยุคนี้มาก เพราะว่า 1คือประหยัดน้ำมันมากนะครับ2คือใช้น้ำมัน ค่าเติมน้ำมันถูกนะครับ3คือรถมันเนี่ยข้อมูลรถมันโกงมันแรง แล้วก็เซ็ตรถก็โกงเหมือนกัน นะครับ4คือ การขับขี่นะผมว่าเทสลาเนี่ยสมมติเทียบกับรถคลาส City เลยกัน City ที่คนบอกว่ารถมันแรงใช่ไหม City มีเกียร์ bug ใช่ไหมเกียร์5ใช่ไหม แบบ3ดอแล้วกัน ก็คือแรงเนี่ยแรงประมาณสัก307สบายสบายเลย ใกล้เคียงกันเลยกับเทสลาแต่การขับขี่นะผมว่ายังไงคลาสตำนานก็ขับดีกว่า รถ ของคลาส City นะ เหมือนว่า mobility เนาะดีกว่านะครับแล้วก็มี boost นานด้วยมี SP ด้วยที่ดีกว่าคลาส City นะ และที่สำคัญเลยคือน้ำมันนี่แหละผมว่าเป็นตัวชี้วัดเลยที่คนนิยมเอาเทสลามาใช้นะครับ เป็นทางเลือกหนึ่งเลยนะที่ดีมากสำหรับในยุคตอนนี้นะ แพทที่คนหาฟาร์มสืบกันให้ควักเลยนะหาคนวิ่งอ่ะ ไม่มีคนวิ่งนะมีแต่คนรับแบบ หาจ้างคนอื่นวิ่งนะ บอกเลยว่า ถ้าเกิดใครเป็นสายรับจ้างนะหาเงินได้สบายๆนะวันหนึ่งแบบ 20M มีอ่ะก็คือ วันละ 200-300 ครับในการหาเงินจริงๆนะ หาเงิน M แล้วก็เอาไปขายนะครับ สมมุติว่าผมวิ่งได้เฉลี่ยวันละชั่วโมงเนี่ยประมาณ 3.5M สมมุตินะก็ประมาณสัก40 บาทแล้วนะชั่วโมงหนึ่ง ผมวิ่ง6ชั่วโมงเนี้ยก็6 4 24 240 บาทแล้วนะ ทำไปเล่นไป ก็เป็นตัวเงินที่จับต้องได้นะสมมุติว่าวิ่งเช้าชั่วโมงหนึ่ง ค่ำสัก4ชั่วโมง5ชั่วโมงหลังเลิกงานอะไรเงี้ยโอ้ดีนะหารายได้เสริมวันละ 200-300 แต่ว่าอาจจะไม่ต้องแบบทุนหนาขนาดนี้ก็ได้นะสำหรับคนทั่วไปที่นิยม หาเงินเป็นรายได้เสริมจากเกมนะก็ผมชื่นชมนะถือว่า สู้ชีวิตนะในยามเศรษฐกิจลำบากนะครับ แต่ว่าถ้าเกิด อย่าเริ่มเขาเรียกอะไรอย่า ลืมตัวจนแบบหมดไปกับเกมเยอะอะไรเงี้ยก็ไม่ไหวนะครับ ต้องมีสตินะในการจับจ่ายใช้สอยในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้ด้วยนะครับ เห็นไหมเขาเลยทำรถเทสลาออกมาเพื่อให้ ประหยัดน้ำมันเห็นไหมยังโยงเข้ามาเรื่องนี้ได้ โอเคประมาณนี้เดี๋ยวผมวิ่งแค่ถึงรอบนี้นะสุดท้ายแล้วเดี๋ยวคืนรหัสให้เจ้าของเขา รับจ้างวิ่งสืบต่อนะครับก็เป็นรายได้ดีเลยนะผมบอกเลยรายได้ดี สำหรับคนที่ รับเขาเรียกอะไรเป็นสายวิ่ง quest วิ่งประจำทุกวันเนี่ยรับจ้างวิ่งสืบไปเหอะยังไงก็มีคนจ้างไม่ต้องกลัวตกงานไม่ต้องหานกไฟไม่ต้องหารับจ้างชนบอสไม่มีอันนั้นงานแบบนานๆทีนะถึงจะมีอันนี้คือมีตลอดทั้งวัน นะครับ แบบเขาเรียกรายได้มันคงที่อ่ะมันเฉลี่ยตลอดอ่ะ มันยังได้อ่ะ ประมาณนี้นะครับก็ โอ้เต็มเต็มครับชนนะ โอ้อย่ามาชนอีกเลย เกือบครับเกือบ ลูกเต๋ามาไหม โอ้โหไม่มาอันนี้คือวัดใจนะเป็นดวงของแต่ละคน นะครับก็ ลากันไปด้วยเท่านี้นะครับ กับเทสลาคันนี้นะครับโอ้ผมลืมสังเกตล้อ นี้โคตรเท่เลยเป็นล้อแชมเปี้ยนนะฮะล้อแชมเปี้ยนในการรายการแข่ง นะปีที่แล้วเนาะ โคตรเท่น่าจะราคาแพงอยู่นะล้อนี้น่าจะประมาณแบบ รวมๆ 15,000 20,000มีอ่ะผมว่านะลายสวยด้วยเขาแต่งรถ ก็ไม่เหมือนใครนะคันนี้ ฝากติดตามนะเนี่ยคุณ Sulatxns นะเขาขายเอ็มด้วยนะ โอเค ประมาณนี้ครับ ก็ ลากันไปด้วยเท่านี้นะครับ มีพบกันใหม่ EP หน้านะครับ ฝากติดตามช่อง JJaMeSS ด้วยนะครับ ก็อย่าลืมไปรับจ้างฟาร์มสืบได้นะ มีเงินติดตัวติดไม่ไว้ใช้ตลอดทุกวันแน่นอน โอเค ก็ลาไปด้วยเท่านี้นะครับ โอเคขอบคุณมากครับ ผมครับ